คุณชัชวาลดำรงศิลป์บอกขอให้อมรเทพสุขภาพแข็งแรงเก็บ3แต้มกลับบ้านครับนี่ครับเป็นนัดแรกของทีมบอลกลับไปครับประทาย โดนบีอยู่โดนบีอยู่ยังไงยังไง แทงมาโอ้โหประทายมาได้ประทายยิงโอ้โห เข้ามือผู้รักษาประตูของเอ็นดูครับครับ ประทายมาประทาย เตอโอ้มีเสียงนกหวีดครับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นฟรีคิกของประทายสปอร์ต โยนมาโอ้ย โอ้ เช็ดใต้คานเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้กลายเป็นประทายสปอร์ตครับยิงออกนำเอ็นดูครับไปแล้วครับ 1-0 ครับ ขึ้นมาครับสำหรับประทายสปอร์ต มาอีกแล้วก็ตามเส้นไปแล้วประทายสปอร์ตมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับประทายสปอร์ตมาอีกแล้วยังไง ยังไงลากเข้ามาแถว2ย้อนหลังมา ได้ไง ยิง โอ้ย ข้ามคานครับจังหวะนี้ครับโอ้โหมีตัวสกรีนไว้ยังไง ปั๊มจังหวะนี้ยังเป็นบอลของ เอ็นดูครับ เอ็นดูครับ เอ็นดูครับยิง ข้ามคานครับโอ้ยได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้ครับแม่ ไปอยู่ครับจังหวะนี้ประทายสปอร์ต ประทายสปอร์ตโยนเข่าบ้าแถวสอง ยิง ยิงโอ้ยยังครับยังเข้ามือผู้รักษาประตูของโนนสูงครับประทายสปอร์ตนี่ก็มาจากอำเภอประทายแล้วครับ <laughs> เอาแล้วครับประทายสปอร์ตมาแล้วโอ้โหหลุดมาไม่ล้ำจังหวะนี้ เรียบร้อย โอ้กลายเป็น2-0ครับ เอ็นดูครับ เอ็นดูครับแทงมาในเขตโทษพลิกได้ไหมพลิกไม่ได้ยังโดนแย่แถมเบิ้ลไปอีกครั้งหนึ่งยังไงตั้งป้อมโยนเข้ามาพลิกได้ไหมกรรมการฟาวเป็น จุดโทษครับโอ้ กรรมการเป่าเป็นจุดโทษให้กับเอ็นดูครับครับ หมายเลข9ครับของ เอ็นดูครับครับอยู่กับบอลครับเสียงนกหวีดมา เสียงยิงเรียบร้อยเอาแล้วครับไล่ขึ้นมาครับ1-2ครับเอ็นดูครับมิลาเนโลเอ็นดูครับแทงออกมาทางด้านกว้างเปลี่ยนฝั่งครับ โดนบีบย้อนหลังเอาแล้วครับช้าครับเอาแล้วครับประทายสปอร์ต ไปเข้าในเขตโทษเปิดเข้ามายิง แม่ ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ โอ้แบบรับมือเดียวเลยครับผู้เฉียว พบกับประทายสปอร์ตในชุดสีน้ำเงินครับโยนยาวๆไปอีกแล้วประทายสปอร์ต ประทายสปอร์ตจี้เข้าไปจี้เข้าไป โอ้ยเป็นเตะมุมครับแม่ อย่างดีครับสกัดออกไปได้ครับเอ็นดูครับ เอ็นดูดักได้โอ้โหเอาแล้วก็ไปเข้าทางไปให้หลอประทายครับ ไปเข้าทางไปของประทาย ประทายแทงมาโอ้ย โอ้ เกือบไปแล้วครับ บอลทุ่มของเอ็นดูครับ เอ็นดูครับทุ่มมา เล่นได้โอ้ย สไลด์จังหวะนี้ครับผู้เล่นของประทายบอกเล่นที่บอลครับ แต่กรรมการบอกเข้าอันตราย ประทายสปอร์ตแทงไปตามริมเส้นอย่างได้ครับประทายสปอร์ต โยนเข้ามาโอ้ต้องเตะทิ้งครับ โอ้ถ้าไม่เตะทิ้งนี่ โดนแล้วครับตัวข้างหลังครับประทายไปแล้วครับประทายแทงเข้าไปโอ้ย หลุดเลยครับแบบนี้แทนอินยังสกัดไว้ได้ครับโอ้ย สุดเหยียดเท้าเลยครับ มาใหม่ครับประทาย ประทาย ประทายมาใหม่ ประทายยิงเข้ามือผู้รักษาประตูโอ้ เป็นชุดแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้เอ็นดูครับยังไงครับ นัดแรกยากเสมอครับฟุตบอลอบจ.โคราชครับรุ่นอาวุโสประเภทกอ แม่ไม่เก่งจริงไม่แกร่งจริงนี่ก็ไม่ได้ขึ้นมาอยู่ประเภทกอแล้วครับ เปล่าโดนบีบ โดนไหมเรียบร้อย โอ้ไปเล่นบอลด้านหลังครับเสียประตูง่ายๆเลยครับสำหรับเอ็นดูครับ คิกของเอ็นดูครับครับ โยนมาเข้าไม่โอ้ยไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับ นี่ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นเอ็นดูครับเอ็กมิลาเนโลดีไซน์แพ้ให้กับประทายสปอร์ตจิ้วเซนเฮงไป1-3ครับ ในนัดแรกครับ
3-1นะครับ ยังมีโอกาสครับสลับเอ็นดูคลับครับ